เอาจริงนะโบไม่ได้กินข้าวขาหมูมามานานแล้วนะเนี่ย
ข้าวขาหมูเนื้อเราก็ไม่กินด้วย
ทำไมไม่กิน
เราจะกินตรงมัน
แม่เราไม่ได้อัดคลิปนั่งกินกันนานแล้วนะถ้าแม่อยากพูดอะไรแม่พูดเลยนะ
มาก็เลยก็ไม่มีวันนี้แล้วนะพี่น้อย
ก็เดี๋ยวจะประกาศเลยว่าลุงน้อยจะไม่ได้มาอัดแล้ว โอ๊ย
คือตักลัง
คือตักลักบวยไม่ไกล
บวยคือบะ
คือบะหมวยช่วงนี้
โรงเรียนที่ไหน
bowkanyarat เย้ สวัสดีค่ะอุ๊ย ไม่ดีใจ
ดีใจค่ะ
ไม่ดีใจที่ได้อัดกัน
กำลังงงอยู่ว่าจะให้
คือวันนี้ของขวัญของแม่คือขาหมูเพราะว่าเราไม่ได้อัดเพื่อนซี้ต่างวัยมานานมากแบบที่นั่งกินด้วยกันอะ
มา
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราแบบเชิญแขกรับเชิญมาพบปะบ้างอะไรบ้างเข้ามาสิลุง นี่คือเขาอยากอัดเลยนะเลยจัดให้เลยเพราะว่าช่วงนี้เราให้พักๆกันก่อนเพราะว่า
ไม่มานึกว่าพาไปช้อปปิ้งหรืออะไรอย่างงี้
เห็นว่าเราอัดกันเยอะเกินเพราะฉะนั้นเราจะมีพักบ้างให้มานั่งกินกันบ้างใครคิดถึงเพื่อนซี้ต่างวัยฝากคอมเมนต์กันมากระทืบเลยนะคะ
กระทืบใคร
กระทืบคอมเมนต์กันมาเลยวันนี้ก็เลยจัดขาหมูมาให้เลยก็คือเดี๋ยวแม่ทำขาหมูให้
จะได้กินประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะ
ให้
จะได้กินประมาณ 2-3 ทุ่มอ่ะ
ทำอะไร
นี่ก็บ่าย 2แล้วมาตุ๋นน่ะ
ผมไม่รู้มันจะตุ๋นขนาดนั้น
เอาถามสิไม่ถาม
โอ้โห
เนี่ยต้องตุ๋นตั้งแต่เช้าอ่ะถ้าตุ๋นตั้งแต่เช้านะมันจะนิ่มมันจะแบบ
ได้อ่ะเดี๋ยวมอบหน้าที่นี้ให้หม่าม้ากับลุงน้อยอ่ะไปช่วยทำขาหมูก่อนแล้วเดี๋ยวโบจะถ่ายงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันไปค่ะ
ไปค่ะ
แม่ดำเนินเลยนะคะเพราะว่าคลิปเขามีสปอนแล้วนะคะสองคนนี้โอ้ไม่ได้เล่นๆนะ มาข้าววันนี้มากับหม่าม้านะคะ
วันนี้หม่าม้ากับลุงน้อยมาที่สเวเซ่นนะคะเพราะตอนนี้เขามีเทศกาลมะม่วงอกล่องทอง
ต้องตุ๋นทิ้งไว้นานไหมครับมา
นู่นน่ะ2 ทุ่มพรุ่งนี้อ่ะนู่นน่ะ2 ทุ่มพรุ่งนี้อ่ะ อยากเอาหม้อใส่หัวแล้วเดินไปหน้าบ้านนี่ ทำอะไรไม่ปรึกษา มันถามสักนิดนึงเราก็รีบมาใช่ไหม ไลน์ถามว่ากี่โมงบ่ายโมงนู่น บ่ายโมงนู่น
The next day.
สวัสดีค่ะแล้ว วันนี้คือวันที่2ของการตุ๋นหมูกระทะอะไร
หมูขาหมู
คือข้าวขาหมูคนเรียกร้องว่าอยากให้ทำร่วมกันบ้างเพราะว่าไม่ได้ทำมานานแล้ว แล้วโบก็เห็นว่าเอ้ยเขากำลังกลับมาคึกคักอยากจะเล่าเรื่องอยากจะพูดคุย ทำอะไร
ลบจะเสิร์ฟขาหมูปลื้ม
เพราะเขาบอกว่าเลิกทำแล้วยูทูบแบบไปเปิดร้านอาหารกันดีกว่าแล้วพนักงานเราอ่ะไปเป็นเด็กเสิร์ฟให้หมดแต่ไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดานะเป็นเด็กเสิร์ฟติดล้อแบบไหน
ลบนี่โม
อุ้ยพลังเยอะ
โบบอกแล้วเพื่อนซี้ต่างวัยทำงานอาทิตย์เดือนละครั้ง จะได้ energy นี้เลย
อยากสนุก
energy นี้ยังไม่เท่าไหร่ไปดู energy นี้กัน
ใครวะ
อ่ะลุงน้อยกล้องมาแล้ว energy ไหน
เสิร์ฟขาหมู
ใคร
เป็นไข้เหรอ
ใคร
แม่เขาดีดมากเลยนะวันนี้เราเป็นไงบ้าง
เราเหรอ
เราเป็นไงบ้างวันนี้
ตุนอยู่เนี่ยเสร็จยังนะลุงตุนนั่นน่ะ
อันนี้ energy ยังไม่ตื่น คนนี้ energy ยังไม่ตื่น เดี๋ยวต้องซ้อมเต้นด้วยนะวันนี้เราซ้อมเต้นกันทุกวันเพราะว่า
เมื่อเช้าเนี่ย
เรากำลังจะไปถ่าย MV แล้ว
เมื่อเช้าอาบน้ำเสร็จมาก็เลยจะลองในกระจกท่าอะไรวะรู้แต่ท่านี้ แล้วต่อไปท่าอะไรวะจำไม่ได้
จำไม่ได้เลย
จำได้ท่าเดียว
คุณครูหลังน้ำตาลและที่มาเมื่อวานเท่ากับศูนย์ แต่ยังดีจำได้ท่านี้ถ้า2วันน่าจะจำได้2ท่าอยู่เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดข้าวขาหมูกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกินเดี๋ยวเราจะไปเน้นในช่วงที่นั่งกินเป็นหลักนะเพราะว่า energy ในการอยากพูดอยากคุยของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะจริงไหมลุง energy ไหนวันนี้ energy อยากคุยไหม
อยากเรื่องเต็มเลยอะ
โอ้
เอาสิ
เดี๋ยวไปดูนะ
เรื่องลุงเต็มเลย
เอามา
ถ้าไม่มี
แต่จำไม่ได้สักเรื่องนึงแต่จำไม่ได้สักเรื่องนึง
ทะละแลมทะละแลมแลมแลมโอ้โห
เมื่อวานอาจจะดูแล้วไม่มีน่ากินแต่วันนี้
วันนี้ก็ยังไม่น่ากินเลยวันนี้ก็ยังไม่น่ากินเลย
ความน่ากินมันมีอะไรมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาจัดจานกัน มาค่ะและตอนนี้นะคะข้าวขาหมูอยู่ในมือเราแล้วค่ะผมไม่ได้อ๋อไม่กินเหรอ
คากิ เฮ้ย ไปเลยเหรอไม่คุยก่อน
อ๋อแม่ไม่กินเหรอ เอาจริงนะผมไม่ได้กินข้าวขาหมูมามานานแล้วนะเนี่ย
ที่สุด
โอ้เอาตรงนั้นเลยเหรอ
มันจริงๆนะข้าวขาหมูมันต้องตรงนี้จริงๆวันนี้มีเรื่องเล่าไหมคะ
มัน เอามา 7 เรื่อง
จำได้สักเรื่องไหม
จำไม่ได้เลยจำไม่ได้เลย
เอาเยอะ
เอาแล้วน้ำอ่ะแม่
น้ำอะไรแล้วนี่
เอาน้ำแล้วก็ขอพริกน้ำส้มราดหน่อยมิ
น้ำนี่ไง
พริกน้ำส้มมิพอแล้วพริกน้ำส้มค่ะพริก
ชึง
น้ำส้ม
The best คืออันนี้
แคทจ๋า
เอาเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
ไ
นี่แน่
โอ้โห
ป
สุด
ล้อมไปเลยเนี่ย
อุ้ยมันต้องแบบมีแบบเนี้ย
โบเจ้าโบเจ้า
เอาใส่
มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งตอนที่เราทำเค้กอะลุงที่เรากินกันบ่อยๆอะ
อุ้ย
ติดถนนแล้วนะ
ไอเจี๊ยใหม่
อันนั้นกระเทียมโทน
อ่ะจ้าจ้าจ้า
โอ้ยแม่
อ๋อใส่อย่างนี้เหรอ
เขาต้องใส่ค่ะเป็นไง
ใช่ไหม
อยากกินเจ้านั้นอะอยากกินเจ้านั้นอะอยากกินเจ้านั้นอะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราลองก่อนถ้าผ่านถือว่าผ่าน
ตบเลยเคยนั่งอยู่แล้วมือลงไป
เจ้านู้นนะเล่า เว้ย
บนหน้าไหม
เจ้าร้านเค้กไงไอ้ที่เราทำเค้กไง
โอ้ยเอาเจ้านี้ไม่ไปเจ้าไหน
เจ้า
คือเจ้าเนี้ย
ดีๆ
อร่อยไหม
มันไงมันลื่นๆไง
น้อยอย่าปฏิเสธ
อร่อย
สรุปว่าจะได้ผ่าน พอมันกลืนลงคอแล้วมันโล่งเนาะ
เอาจริงนะ โบอยากเอามือแขนของแม่ออกอะ จะตักเสร็จกี่โมงเอาแล้วนะ1 2 3
ข้าวขาหมูเนื้อเราก็ไม่กินด้วย
ทำไมจะกินอะไร
เราจะกินตรงมันมัน
โอ้โหกินเลยพี่น้อยไม่ห้ามเลย
มันโอ้โหอย่างเงี้ย
แกไม่อ้วนไงแกกินได้
มันต้องกินกับพริกอะ
เป็ดพะโล้เลย
แม่รู้ปะ
ฮะ
ข้าวขาหมูเป็นสิ่งเดียวที่โบไม่ค่อยกล้ากินอะ
ทำไมอ่ะ
โบยั้งตัวเองไม่ได้คือมันต้องกินแต่ไอ้ตรงนี้จริงๆนะถ้าเกิดว่าข้าวขาหมูอะตรงนี้
เพราะ
ไหน
เลยอะ
นั่นแหละ ไม่ได้การแล้วอะ แล้วโบต้องนั่งนี้แล้ว
มันไม่ถึงอ่ะ
เอาเหอะลุงกินเลย
แปลก็ยี่หนูมาสิ
แต่อร่อยไม่เท่าเจ้านั้นนะแต่อร่อยไม่เท่าเจ้านั้นนะ
ก็
ล้อเล่น
ดันดันไป
เดี๋ยวตบเลย
เขา2 วันเขาทำอยู่
ล้อเล่นอร่อย
มวยไม่น่าเชื่อนะฝีมือจะเป็นแบบนี้นะ
ฝีมือเก่งนะเนี่ยเป็นรู้ไหมว่าเป็นคนมีพรสวรรค์อ่ะ
รู้นะน้อยเองยอมรับหน้าที่ตัวเองอะ
กินแบบพริก กระเทียมด้วย
ไม่กินกระเทียมอ่ะโอเค
กินข้าวขาหมูครั้งสุดท้ายวันไหนเมื่อไหร่ช่วงไหน
จำไม่ได้แล้วเพราะว่าพอไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนเจ้านี้พอไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนเจ้านี้
ใช่ไหม
หนูรอกินเจ้านี้มานานแล้วเมื่อไหร่จะได้เลิกกิน กินไข่กินไข่
กินแบบพริกด้วยนะ
ใส่แล้ว ขาดไม่ได้คือผักชี
โทษนะทุกคนคือมานั่งเราดูเรากินข้าวจริงๆอ่ะอร่อยมาก
เม็ดอะไรวะเนี่ย
ไข่ไงไข่นกกระทา
อ๋อ
เรียกเฮียมาแจมไหม
เฮียไหนอ่ะ
เรียกมันดิมันอยู่อะเรียกเลยเรียกเลย
เฮียพลาดอะ
มันบอกมามันมีอะไรไม่ใช่บอกมัน
เราจะมาดูว่าพี่ชายสุดที่รักของเราเนี่ย
มาเลยบอกแม่
จะมาตามนัดไหม
ถ้าไม่มามาไม่ไปช่องมันนะถ้าไม่มามาไม่ไปช่องมันนะวันนี้
อ้าวบาสพลาดแล้ว
อะไร
อยู่ไหน
กำลังคัดคลิปอยู่
มาเดี๋ยวนี้ก่อนมาเดี๋ยวนี้มาแป๊บหนึ่ง5 นาที
แป๊บนึงเดี๋ยวว่าจะลงคลิปแล้วแป๊บเดียวขอแป๊บเดียว
ไม่ได้
ผมยังไม่ได้อัพโหลดคลิปเลย
บาสถ้าบาสไม่มานะมาไม่ไปช่องเองนะ
ไม่ต้องมาแม่ไม่ต้องมาแม่
อุ้ย
จบ
เร็วแป๊บเดียว5 นาที
เออมาคัดคลิปแป๊บเดียวเดี๋ยวขอกดอัพโหลดก่อน
เอ็งเห็นคลิปดีกว่าแม่เหรอเอ็งเห็นคลิปดีกว่าแม่เหรอ
แม่มันจะลง4 โมงต้องคัดคลิป
ต้องสร้างสถานการณ์แล้วมันจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆหน่อย
แม่ยื่นคำขาดแล้วนะ แล้วคือถ้าโบไม่พูดก็ไม่มีใครพูดด้วยถูกไหม
กินก่อนเด้
กินนะ
ของอร่อยต้องกินก่อน
อร่อยจริงๆไหมโบอยากรู้
ไม่หวานมาก
อร่อยเนาะ
มันมีสองแบบน้อยขาหมูเค็ม
เออ
กับขาหมูหวาน
นั่นนะ
ขาหมูที่ถูกต้องมันคือแบบนี้
นั่นแหละต้องศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ต้องกินกับข้าวแล้วก็กินกับนี่พริก
บัง
ลุงน้อยอิจฉาใช่ไหม
รัก
ไม่อ้วนนะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนโอ้โหตายตาย
หาหมอล่าสุดขึ้นมาโลเดียว
เรียกน้ำหน่อยน้ำหน่อยมันช่ำๆโอ้โห
ไม่ ได้พอ
แต่กิน ว่าแต่เขา เล่นโทรศัพท์ใช่ไหม
เนาะ
แม่เราไม่ได้อัดคลิปนั่งกินกันนานแล้วนะถ้าแม่อยากพูดอะไรแม่พูดเลยนะ
อ๋อที่จะไม่ได้พูดใช่ไหม
ไม่ใช่
พูดไปเลยเดี๋ยวจะไม่ได้พูด มาก็นึกก็ไม่มีวันนี้แล้วเนาะพี่น้อยมาก็นึกก็ไม่มีวันนี้แล้วเนาะพี่น้อย
บางคนนะบอกว่าทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าที่เราไม่ค่อยได้อัดคลิป4 คนอ่ะเพราะว่าอยากให้พักกันด้วยเพราะว่าแต่ก่อน
แต่ก็ไม่ได้พักนะ
พักนะ
ไม่ได้พัก
แม่เราไม่ได้อัดคลิปดิปกติเราอัดคลิปทุกวันหาเพชรดิแต่เนี้ยเราเบาขึ้นปะมันเบาขึ้นแต่คอนเทนต์อัดทีมันค่อนข้างเป็นคอนเทนต์ใหญ่เฉย
สี่
เราแค่ออกข้างนอกด้วยไง
อาทิตย์ละสี่อ่ะ
ตอนนี้เหลือแบบอาทิตย์ละ2-3 ครั้งอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้พักกันหรือจะไม่พักเหมือนเดิม
เราจะ มันไม่ต้อง เป็นได้นะ
เป็นไหน
ทำได้
แต่คิ้วจะทำได้นะ แล้วเพื่อนๆบอกบางคนนะบอกว่าอยากให้กลับมานั่งกินเราไม่ได้หายไปนะทุกคน
อ๋อมีคนคอมเมนต์ให้กลับมานั่งด้วยเหรอ
มีคนหนึ่งคนบอกให้กลับมานั่ง หนึ่งคนเราก็ทำให้คือเราวางตารางไว้แล้วว่าเราอยากให้เหลือแบบเดือนละไม่กี่ครั้งแต่ให้เขาออกไปเจอผู้คนเพราะว่าเขาเบื่อการอัดเบื่อไหมนั่งกันอย่างเงี้ย
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อนะ
ไม่บางทีมันอัดทุกวันแล้วมันไม่รู้จะคุยอะไร
มันไม่ต้องคุยอะไรล่ะ
ก็เดี๋ยวจะประกาศเลยว่าลุงน้อยจะไม่ได้มาอัดแล้วประกาศเลยว่าลุงน้อยจะไม่ได้มาอัดแล้ว
เบื่อ
ล้อเล่นล้อเล่น
มันถ้าไปนอกมั่งอะไรมั่งนะไปหา
เขาชอบออกข้างนอกคือตอนนี้เราปรับผังรายการเพื่อคนดูด้วยแล้วก็เพื่อสมาชิกของพวกเราด้วยให้เขาสนุกกันจอยๆว่าวันนี้ก็ประกาศเลยอ่ะลุงน้อยมีอะไรจะพูดกับเพื่อน
ใช่ กลับมาแล้ว
ก็วันนี้ก็ให้ทุกคนมานั่งคุยแล้วก็มานั่งพูดกับเพื่อนกันอ่ะคุยพูดคุยเลย
ก็จะได้เจอกันกี่เดือนละกี่หนละเดือนละกี่หนละ
ถ้าโบ
เดือนละกี่ครั้ง
ไอโบรู้ป่ะถ้าโบไม่กลับมานี่ลุงน้อยดำเป็นตอตะโกแน่
ทำไมอ่ะ
ถีบไปทั่วเลย
ถีบในที่นี้ถีบอะไรบอกเพื่อนๆด้วย
ถีบจักรยานน่ะ
จักรยาน
ไปตากแดดอยู่นั่นน่ะแล้วแดดบ้านเรามันไม่ได้เหมือนที่ไหนไงมัน
มันแข็งแรงไงมันแข็งแรงไง
ร้อน เดี๋ยวก็ไปนั่งอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงนี้
รู้ป่ะจะแข็งแรงที่สุดแล้วนะเวลาไปตรวจสุขภาพอ่ะคนนี้จะใช้ชีวิตคุ้มอ่ะ
เมื่อวานก็ไม่เป็นไรเลย
เมื่อวานไปไหน
เจาะไง
เมื่อวานไปหาหมอ
เจาะเนี่ย
เจาะเลือดบอกเขาสิเจาะเลือดไปเจาะไปเจาะ
เจาะไงเจาะเนี่ยมันไม่มีเนี่ยโบ
อะไรไม่มีอะไรไหนบอกสิ
เนี่ยเพชร ไม่มีเลยเนี่ย ถ้าหมอจะแทงนะเอาตรงนี้ให้แทงเลย
หมอจะเจาะเลือดอย่าใช้คำว่าแทง
ทำไมไม่มี
ก็เนี่ย
เหมือนหนูนี่
มันไม่มีเส้น
เหมือนหนูเลย
นี่
นี่ไม่มีเลยนะเนี่ยไขมันอะ
นี่ก็ไม่มี
นี่หมอ
เวลาแทงทีโอ้โห
โบจะพูดหน่อยนะโบจะพูดน้อยหน่อยนะคลิปนี้โบอยากให้เขาได้พูดอะ
หมอซัดเลยเนี่ย ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลย
รู้แล้วทำไมหมอไม่นัด
ชึ่ง
ไม่เขาเจาะน้อยหนูนะของหนูเจาะที่ขาเลยครับพยาบาลนะเวลาเขาเจาะมือเขาจะเบา บางคนก็ทิ่มเข้าไปเลย
แล้วแต่คน
แล้วแต่มืออ่ะบางทีก็เสร็จแล้วยังไม่รู้ตัวเลยว่าเสร็จดึงเอาเสร็จแล้วเหรอโอ้ยมือเบามากเลยอ่ะบอกว่าเป็นบางคนค่ะบางคนก็เจ็บหน่อยนะคะโอ้โหไม่หน่อยอะค่ะโอ้โหไม่หน่อยอะค่ะหลับตากำหมัดแล้วอะ
พยาบาลอ้าวลุงน้อยมาไงอะ
ตกใจ
หายไปตั้งนาน
ก็ไม่โทรไปตามอะพยาบาลลืมโทรนัดค่ะ
มานี่มานี่มานี่
ต้องไปเอง
มานี่มานี่ครับมานี่
ยาหมดแล้วไง
เขาลืมโทรนัดความจริงเขาจะต้องนัดทุก2 เดือน
ไม่ต้องนัดไปเลยถ้ายาหมดน่ะ
ฟังเขาไป
เรามีประวัติอยู่
ไม่มันยังไม่หมดเลยไงมันเหลือเม็ดสุดท้ายเมื่อวาน เม็ดสุดท้ายอ่ะสีเขียวอ่ะแต่สีแดงเหลือประมาณ40 เม็ด
ไม่หนูอ่ะ
ไม่ต้องลงรายละเอียดหรอกว่าเม็ดสีอะไรอ่ะ
จะถามพี่น้อยหลายครั้งแล้วว่าเอ้ยไม่เห็นพักนี้ไม่เห็นไปหาหมอเขาลืมหรือเปล่าวะหรืออะไรแล้วก็เลยถามไอ้โบลองถามลุงน้อยสิมีหมอนัดบ้างไหมเพราะเช้ามาจะเจอกันทุกวันไงก็ถ้าหมอนัดแกก็จะไปแต่เช้าไง
โอ้ชอบไปนั่งกินข้าวข้างในอ่ะโอ้โห
ไม่ได้ฟังที่แม่พูดหรอก
ข้าวแกงในโรงพยาบาลมันไม่อร่อยงั้นอ่ะ
อุ้ยจริงอ่ะแล้วหนูทำไม่อร่อยเหรอ
อร่อยนะ
กินได้เหรอ
กินได้อะหน่อไม้แกงไก่เมื่อวานเนี่ย
เขาจะพูดเหมือนในชีวิตประจำวันเลยเนาะเขาไม่ได้พูดเหมือนแบบอัดคลิปอะเขาพูดแบบชีวิตประจำวันของเขาจริงๆ
อ้าวก็นี่แหละคนธรรมชาติไง
มันก็ผัดปลาดุกอ่ะ
แต่พูดให้มันมีแก่นสารนิดนึงได้ไหมอะไร
ผัดเผ็ดปลาดุก
ทำไม
ข้าวโรงพยาบาลเมื่อวาน
แกชอบกินข้าวโรงพยาบาลเหรอ
ทำไม เราต้องฝึกแกแต่งประโยคนิดนึงอะ
แกงหน่อไม้ดอง กะทิ
ถามจริงแล้วหนูทำมาแล้วไม่กินใช่ไหม
กินได้ครับผม
พอกินได้พอกินได้
เราต้องผ่านหัวหน้า
เดี๋ยวเธอ
ได้
แต่ทำไมไปชอบกินของเขาล่ะ
เข้าจมูกเลยมันเข้าใจเลย
เข้าจมูกก็ไม่จามอ่ะ
สดชื่นนะกินที่โรงพยาบาล
อุ้ย วันหลังตอนเช้าไปน้อยที่จักรยานไปนะกินที่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมา
จะไปจริงๆนะ
ไปดิ
ขอตัวนี้หน่อยนะ
ทีมเล่นไง
นี่
คือหนังหายหมดแล้วอะ
ตัวนี้เรากินไม่ได้เนี่ยไม่รู้เป็นไรข้าวขาหมูบอกอย่าให้ตัวนี้ลง้มานะ
โอ ตายละ
เนื้อไม่เอานะชอบกินมัน
แม่บอกก็กินเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
มาค่อยๆกินทีละคำ
เพื่อนลุงบอกว่าเอาไปผัดกะเพราอ่ะ ได้เหรอ
กะเพราขาหมูอร่อย
ได้เดี๋ยวนี้มี
บอกอร่อยมากเลยอ่ะ
เชื่อไหมวันนั้นหนูดูข่าวคนที่เขาสั่งผัดกะเพราอ่ะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะเขาสั่งยังไงรู้ป่ะเพชร
กรมเซ็นเซอร์เตรียมค่ะ
เขาสั่งว่าขอผัดใบกะเพราแต่ไม่ชอบใบกะเพราทำยังไงก็ได้ให้ในผัดกะเพรามีกลิ่นกะเพราแล้วร้านเขาทำให้ได้ด้วยเขาเด็ดใบออกหมดเลยแล้วเขาเอาก้านมันเอาไปสับสับเสร็จแล้วก็ใส่ไปในหมูสับแล้วก็ผัดไปด้วยกันอ่ะแล้วไข่ดาวขอไข่แดงสุกๆไข่ขาวไม่ต้องสุกแล้วทำไงวะไข่แดงเขาก็ไปเจียวให้สุกแล้วไข่ขาวใส่ไปเป็นถุงเลยไป
เอาไปปั่น
อุ้ยเก่งอ่ะร้านอะไรอ่ะ
คั่ว เป็นน้ำอย่างเงี้ยบอกเขาบอกขอไข่ขาวไม่สุกเขาก็เลยใส่เป็นแบบนี้ไปเลยทำให้ได้แล้วเขาถ่ายรูปลง
ร้านอะ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาทำให้
แต่ไข่ดิบนะคุณโบ
เออ เขาขอไข่ขาวไม่สุกเขาทำให้ได้ แล้วเขาถ่ายรูปบอกเป็นไงอร่อยไหม กินไข่ดี
ยังเหลือเยอะเลยเหรอ
เยอะ เลี้ยงพนักงานออฟฟิศอะ
เราซื้อมากี่ขาสองขาเหรอแล้วนี่คือแค่ขาเดียวเหรอ
สองเนื้อมันหลุดอยู่ในหม้อ
ลูกบาสไม่มาใช่ปะสรุป
เออโทรมาดิ
ลง 4 โมงด้วย
ต้องเสียงต้องเบอร์นี้
ไม่ได้ collab กับพี่ชายนานแล้ว2 วัน2 วัน
ไม่มันอยากกินมันบ่นมาอยู่
เดี๋ยวรู้เรื่องอะเฮียมาแม่ตาโตแน่
มา บาสแค่มากินคำสองคำแล้วไปได้เลยเอามาไหมลูกบาสลูกบาสมาไหมครับเร็วๆ
ไม่ไหวแล้วอะ มันกินเยอะมากอะนี่ขนาดไม่อร่อยนะยังกินเยอะเลย
เฮ้ยหมู ข้าวมากินนี่นะนิดนะนิด
รอเล่น
ดูข้าวมันดิ
ผมไม่ได้ยินว่ะ
มาเร็วมาก
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องให้เชิญแล้วเชิญอีก
ไม่ได้ถ้าแม่ไม่เชิญลุงน้อยไปเลยครับ
สวัสดีพี่
โอ๊ย
อุ้ยอย่างบัวเจ็บปึงเลยโต้ขุมซี่เลย
ตัวผมชื่อเจ๊เนี่ย
เลิกพูดภาษาจีนที่เป็นภาษาจีนแบบ
เลื่อยเจียเจียไม่ไกลอ่ะ
เอาเจ๊ตือบะ
ตือบะตือบะไม่ไกล
ตือบะต้มซีอิ๊ว
หวยช่วยนี่อ่ะ
แปลว่าอะไรแม่ถามว่าคืออะไร
หมวยช่วยนี่ไง
หมดจะเนี่ยไง
ไม่มีมันคืออะไร
มันคืออะไร
ตือบะไง
แล้วมาขี้คือตีก่อ
คือตักลาง
คือตักลักบวยไม่ไกล
บวยตือบะ
ตือบะหมวยช่วยนี่
เฮ้ยมันเรียนที่ไหนกันมาเนี่ย
เข้าใจกันอยู่สองคนใช่ครับผม
ไม่อย่าพยายามเข้าใจเลยเขาพูดวนค่ะเขาพูดได้แค่ไม่กี่คำ
เฮ้ย
ไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องอ่ะมันจะพยายอย่างนี้กับเราพวกที่มันเป็นจีนแบบจีนไม่แท้
โอ้โห
นั่นแหละถ้าจีนไม่แท้ก็พยายามพูดอะไรอย่างนี้แหละแม่
ใช่
ใครที่เป็นจีนแต้จิ๋วช่วยถล่มสองคนนี้หน่อยเป็นอะไรมากเปล่า
เข้าใจ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบพยายาม
เขาจะไปกันอย่างนี้แหละ
อันไหนเฮียลองพูดสิโบรู้จักหมดเหรอที่เขาเฮียพูดอ่ะ
เฮียพูดไม่ได้แล้วถ้าโบ
เฮ้ยเฮียนั่งดีๆโบกลัวหัวโบ
ประมาทเฮียอย่างงี้เฮียพูดไม่ได้ละ
อ่ะพูดสิ
ไม่เอาแม่เรารู้กันสองคนพอ
แม่ลองพูดสิ
ไม่เอาแม่อย่าพูด
จะให้พูดอะไรถามมาสิถามมา
อ่ะพูดหรอ
คือบัวตักรัก
ข้าวขาหมูอันนี้อร่อยมาก
หอเจ๊ะ
ขาหมูหอเจี๊ยะ
ตือบะหอเจ๊ะ
ตือบะหอเจี๊ยะ
อ๋อ
หมูอร่อย
ไอเจ๊หนึ่งไอเจ๊หนึ่ง
วันนี้โบใส่เสื้อสีส้มสวยไหม
เงี้ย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 
เงี้ยเงี้ยแปลว่าสวยที่ผายเลยควายเงี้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 ย
เงี้ยแปลว่าสวย
ลุงน้อยยาหมดต้องไปหาหมอ
คือช่วยชินแซ
อ๋อชินแสหมอ
ยาหมด
ชินแซยาหมด
มึงก็อย่าลึกมาก ลึกมากเขาจีนแบบ
หมอ
ยาหมด
นี่อยู่
ยาไม่มี
ยาเอี้ยเอี้ยเอี้ยยา
ไม่มีค่ะ
เอี้ยเอี้ย
เอี้ยบอแบเอี้ยบอแบ จินแซ
ตอนกลางคืนเฮียชอบไปแถวพานนกไหนพูดดิ
ไอ้บ้านในน้ำหก
เฮีย โอ๊ยหนักพูดสิ
ตอนกลางคืน
คือทิกทอ
คือได้ท้อ
ตลาด
พานก
ไปได้อะ
ไปได้ไปได้
ทำไมเขาถึงอยากพูดอยากพากันไปเรียนจีนจริงๆเนาะคือแกอยากพูดอะเนาะ
แม่ทำเองเหรอ ไม่ใช่เขาไม่ใช่จีน ไม่ใช่เขาไม่ใช่จีนแต่เขาพยายามเป็นจีนไง
ว้าย ไอ้รัฐ
อร่อยปะถามจริงๆ
โคตรเนี่ยไม่อยากเชื่อไปซื้อมาปะ
อ๋อ ซื้อมา
ซื้อมาเมื่อวานนี้
เจ้าไหน
แถวพานนกแถวพานนก
บางรัก บางรัก
ใช่ไปบ่อยแต่ไม่เคยเจอ
ไม่แต่แม่คือไม่มีเชื้อจีนเลยนะโบกับเฮียยังมีเชื้อจีนครึ่งนึงนะ
ใช่
เขาอยากจะเป็นจีนไง
คือมา โบเข้าใจป่ะ
มึงก็ใจว่าคนอยาก
ทำไมถึงอยากพูดจีนได้
ไม่รู้ชอบอ่ะ
เขาชอบเขาอยากจะ
มันซึม
แล้วลุงพูดได้ปะ
เป็นไง
ได้
อ่ะพูดสิจีน
ตือโป๊ยไก่ตือโป๊ยไก่
จีน ตือโป๊ยไก่แปลว่าอะไรตือแปลว่าหมู
หมู
หมู
โป๊ย
โปยแปลว่าโปย
ไก่
ไก่ก็ตือบะเอ้ยไอ้โกยโกยโกย
มามีภาคกันบ้างมี
โกยโกยโกย
ตือโป๊ยไก่
ภาคกันบ้าง
ตือโป๊ยไก่ไม่ใช่ตือโป๊ยไก่
ตือโปยโกะ ตือโปยโกะ
คือบ่อตักรัก
น่า
เอ้ยแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้
ตักลักแปลว่าตลาด
เออ
แปลว่าไปตลาดกัน
คือบ่อตักรัก
คือบวยตลาดไปตลาดซื้อ แม่
เฮ้ยแม่อย่า spoil ได้ป่ะเฮียรู้ป่ะว่าเฮียต้องเต้น
เราก็คือเขาบท
challenge นี้ด้วยนะเดี๋ยวโบจะไปสอนเฮียเต้น
ได้
บ่มีไก่
บอกไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วทำไมต้องกินอย่างเงี้ยมันจะโดนหัวโบ
บ่ และ บ่มีไก่ไม่มีอะไร
บอกมีไก่ไม่มีอะไร
และบ่มีไก่อะ
บอกมีไก่ในนั้นไม่มีไก่
ไม่มีไก่
ไก่หมด
อันนั้นอีสานเลย
ลุงน้อยชอบอาหารที่แม่ทำที่สุดคืออะไร
ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย
พรุ่งนี้ไม่มีใครได้กินละ
ไม่ต้องกิน
ชอบน้ำพริกปลาร้า
ที่สุดเลยเหรอ
ต้มมะเขือ
ที่แม่ทำเหรอ
แล้วแม่รู้ไหมป้าชอบกินอะไรที่สุดมาหมด
ทุกคนที่พูดมาเนี่ยจะไม่ได้กินแล้วล่ะจะไม่ได้กินแล้วล่ะ
ไม่ป้าอยากรู้แม่รู้ไหมป้าชอบกินอะไรที่สุด
มาไม่อยากจะรู้นะ
ถ้าแม่ทำอย่างนี้ไม่เป็นไร
กับผัดถั่วงอก
อ่า
ผัดถั่วงอก
ใส่เลือดหมู
อร่อยไหมมันไม่เคยได้กินเลยแบบเนี้ย
มวยผัดถั่วงอก
ผัดถั่วงอกโอ้ย
กินเป็นอ่ะ
แม่
โอ๊ย
ผัดถั่วงอกมากินเป็นเหรอ
แม่
ผัดถั่วงอก
มันกิน
มันทำไมต้องกินตรงนี้วะลุง
อ่ะ
มาแต่เด็กไงมันชอบไง เลือดหมู
แล้วตอนเด็กแม่เขาทำให้กินไหม
ทีนี้ยังไม่ทำไม่เป็นตัวน้อยอยู่
โอ้ตอนเด็กๆยายไม่ได้สอนทำอาหารเลยเหรอ
ใจเย็นๆแม่เขาแค่ถามไม่เฉยไม่ต้องโอ้โหสตาร์ทมาตั้งแต่บางบอน
แต่เราจากมามวยก็ยังตัวเล็กอยู่
หมายถึงว่าออกไปจากบ้าน
ไปไหนลุงไปไหน
เกไปแล้ว
เขาเริ่มเที่ยวท่องเที่ยวไงใช่ไหมวัยรุ่นอ่ะ
เหมือนเฮียเลยอะ
อันนี้ 8 ขวบเองนะ8
ใช่
ขวบได้
ตอนไป8 ขวบ
ใช่
แม่เคย8 ขวบด้วยเหรอ
เฮีย
ข้ามเลยวัน
ลุงออกจากบ้านอ่ะประมาณ8 ขวบ
เราไม่คิดถึงคนในครอบครัวเลยเหรอ
วัยรุ่นเนาะ
เต็มเลยไงวัยรุ่นจะเป็นอย่างนี้นะผู้ชายแบบอยากท่องเที่ยวแล้วไป
ไป โอ้โห
ผักอร่อยอ่ะ
ป่ะอย่างเพชรไปไหมไม่ไปเดียว
เราชอบ
เพชร แม่งการไฟฟ้านครหลวง ช็อตยิ่งกว่าช็อตอีกนะ
ไม่มันแล้วแต่คนไง
ไปอ่ะ
มันเป็นนี่ไงมันติดลุงน้อยไงลุงน้อยสอนมาบอกว่าเฮ้ยบัสถ้าเกิดเราโตขึ้นมานิดนึงเราไปเลยนะ
โอ้มัน
ไปไหน
ไปพานนกไปพานนก
โอ๊ย
ปีหนึ่งก็แล้วไม่กลับปีสองก็ไม่กลับ
เหมือนกัน
มันเพลินนะ
โอ้โหมันสนุก
สนุก
มันอยู่กับมัน
เจอ
อันนี้หมายถึงเฮียนะตี 1ก็แล้วก็ไม่กลับตี 2ก็แล้วก็ไม่กลับ
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอะกลับมาบ้านใช่ป่ะแล้วเนี่ยเราต้องเล่าก่อนกลับมาถึงบ้านเว้ย แต่ก่อนอยู่โรงงานใช่ป่ะแล้วมันจะมีชั้นสอง
เออ
แล้วห้องแม่มันจะติดอยู่ที่ระเบียงอ่ะห้องที่มันมีกระจกอ่ะแล้วก็จะมีประตูปีนขึ้นมาเว้ยปึ๊กปึ๊กประตูล็อกเข้าไม่ได้ข้างล่างเข้าไม่ได้ทำไงป่ะแม่ก็
เออใช่ ได้ยินบ่อย
แล้วรู้สึกว่าเขารู้ว่ามากลับมาแต่เขาไม่มาเขาไม่เปิด แม่เอาไงดีวะ
โตยัง
โตแล้วตอนนั้นประมาณปวชแล้ว
โอ้ พ่อมันอ่ะ
แม่ไม่เปิดไม่เปิดนอนแม่ข้างนอกนอนแม่ข้างนอกเลย <laughs> ตียากไปครับผม
เนี่ย
นอนแม่ข้างนอกไอเตียงเก่าๆที่อยู่ข้างนอกอ่ะ
นอนตรงไหนอะ จริงเหรอ
นอนตรงนั้นเลยนอนบนฟูกเลย
แล้วเล่าอีกเรื่องหนึ่งพ่อเขาเหมือนกันกลับมาจะกินเหล้าตีสาม
อ๋อ เอาหิน
ลืมเอากุญแจไป
นิสัยเหมือนกันเป๊ะ
แกเอาคืน
เอาก้อนหินคือที่บ้านโรงงานมันจะเป็นช่องใช่ไหมเอาก้อนหินเฟี้ยงโป้ง
เออ อ่า แป้ง ไอ้แมว
ได้ยินเปล่าวะ
เออ
ประมาณมาก็ได้ยินนะแล้วก็เดินออกไปแล้วก็แอบ
อ่า อ่า
มันเฟี้ยงทำไมวะ
เออ
เออมันเฟี้ยงทำไม
ก็เขาเข้าบ้านไม่ได้ไงเขาก็เลยต้องเฟี้ยงไง
มันไม่รู้ไงก็ยืนแอบดูว่าเฟี้ยงทำไมวะ
จริงเหรอ
แล้วพ่อก็เฟี้ยงต่อ
แล้วเดี๋ยวเขาหาเดินหาก้อนหินอีกแล้วเขาก็เฟี้ยง ไปแล้วก็เลยทนไม่ไหวแล้วไม่หยุดเฟี้ยงทันทีก็เลยโหม่หน้าขึ้นไปบอกโหม่หน้าขึ้นไปบอก
แล้วก้อนหิน โหม่
อะไรนะ อันนี้เป็นภาษาจีนตอนเหนือ
โหม่หน้าขึ้นไป
ของควางโชวโหม่หน้าใช่ป่ะ
เป็นภาษาจีนไอภาษาของคน
อะไร เขาสติเนี่ยอย่างเงี้ยถึงต้องชอบต้องชวนเขาคุยตลอดเวลา
จะโง่
เอาให้เขาเล่าก่อนอะ
ก็เลย เฮียเฟี้ยงทำไม ก็ด่ามาดิ
เออ
กูเฟี้ยงตรงนั้นมึงยังไม่มาเปิดอีกเหรอ
แต่นี่เห็นเหมือนบ้านเลยแบบกลัวคนได้ยิน
เหมือนกันบอกกูเข้าไม่ได้มึงมาเปิดก็เลยลงไปเปิด
แล้วมีช่วงหนึ่งว่าไปว่ากลับจากมาที่บ้านใช่ป่ะที่โรงงานอ่ะ
รู้
อ่า
เข้าหลังบ้านเว้ย
ป่ะถ้าอย่าเพิ่งนะถ้าอาแปะยังอยู่อะเพื่อนเที่ยวของเฮียคืออาแปะนะเว้ย
สนุกสนานแน่นอนกูพาไปพันนกกูพาไปพันนกกูพาไปพันนก พอมีอยู่วันหนึ่งกลับมาถึงบ้านปุ๊บอากับป้าอยู่ข้างบน
เออ
แล้วเห็นไอ้นี่ป่ะประตูข้างหลังป่ะ
อ่า
เนี่ยมันจะมีกระจกที่มันแตกอยู่บานเกล็ดอันนึงอ่ะเอามือเข้าไปล้วงอย่างนี้เว้ย
เออ เออใช่เปิดเอง
พยายามไปเปิดพยายามเปิดไว้เปิดไม่ได้มันล็อกใช่ป่ะประมาณสักประมาณ10 นาทีอ่ะทำไงดีวะแล้วเฮียมองไปที่ข้างในว่า
ทำไมถึงไม่มีเอากุญแจไปอะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้เอาไปแค่นั้นแหละมึงจะถามเยอะ
ทำไมไม่เอากุญแจไปวะ
แล้วเฮียมองเข้าไปป่ะเห็นอะไรป่ะเห็นอากับป้าสองคนนั้นยืนอยู่ที่บันไดมองกันอย่างนี้ ไอ้เหี้ยซ้อนอย่างเงี้ยแล้วกูเห็นเขาถืออะไรสักอย่างนึงเหมือนไม้อ่ะเขาคิดว่าเป็นขโมย
เขานึกว่าเป็นโจร
กูมองเงี้ย เฮียก็มองเงี้ยกำลังดูอยู่ว่าเป็นผีหรือเป็นคนเพราะเวลานี้เขาจะนอนกันหมดแล้วเขาก็หัวซ้อนกันอยู่สองคนเนี้ยแล้วก็เห็นเหมือนมีไม้อยู่ข้างล่างไอ้ตรงประตูเหล็กอ่ะแล้วโผล่มาเฮียก็จ้องเขาอยู่ประมาณสักนาทีหนึ่งเว้ย
เออ ดีนะถ้าเข้ามามันฟาดเลย
ใช่ไงสักพักหนึ่งก็โผล่หน้ามาแล้วบอกเอ้ามาแล้วนี่หว่าเอ้าบ้าอยู่นี่เขาโอ้โหเกือบเอา
เออ
โล่งใจ
ไม้ตีมึงแล้วนะ
ทำไมไม่ตีวะอีกนิดเดียวอะทำไมไม่ตีวะอีกนิดเดียวอะ เฮ้ยคุยกับลุงน้อยบ้างดิเรามาเลื้อฟื้นกัน3คนได้ยังไง
ไม่ เฮียถามลุงน้อยว่ากับแม่ความทรงจำไม่มีเลยเหรอ
รูปไหนวะ ไม่มี
ไม่เอาความทรงจำเกี่ยวกับตัวเองดีกว่า
เสียเปีย
ที่เล็กที่สุดตอนที่เรารู้สึกอะกับเฮียก็ได้อะ
กลัวเขารู้สึกกันก็ตอนนี้แล้วตีตังพึ่งแล้ว
เอาไปตีผึ้งไง
ตีพึ่ง
เด็กสุดเนี่ยเหรอ
เออเจอ
เวลากลับต่างจังหวัดนะเขาไม้แก้วใช่ป่ะ
เออ ไอ้แก้ว
ลุงน้อยกับอนูสองคนพาเข้าไปแล้วไปตีพึ่งไปตกปลา
รู้สึกว่าจะไปหลงในป่านี่
ไม่แน่ใจ
ไม่หลง
เขาไม่ไปแล้วออกมาไม่ได้อ่ะ
ได้
ไปคุยกันข้างนอกก่อนนะวันหลัง
กระบินนะ
ไม่หลงนะ
ไม่หลงนะ
เฮ้ยจำได้นะที่แบบเฮ้ยอยู่ในป่าเหรอแล้วไปช่วยกันอะ
เออ ใช่
เคย
ไปอยู่
ไม่มี
หลงป่า
มันไปอยู่ด้วยกันก็ได้นะ
ลุงน้อยไม่ได้ไปไปกับอนูกับลุงนันนั่นน่ะ
ไม่มี
ไม่มี
มีบอกว่าหลง
มีหลงป่าเออ
เขาไม่หลง
อนูเลยบอกว่าต้องจุดธูปถึงจะออกมาได้อะ
เอาออก
วายวาย
ป่าหิมพานต์เหรอ
จริงมันไปเข้าไปลึกมาก
ไม่มี
เขาวงกต
ไม่ใช่เนอะไม่มีแล้ว
มี
มั่วแม่
บอกว่าออกมาไม่ได้อนู
แม่จำผิดแล้ว
มึงไปถามอนูไป
งงแล้วแม่
มึงก็งง งงงงงง
แต่เข้า
เฮ้ยแม่ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่า
ทำไม
spoil เพลง
กูก็แค่งงกูก็แค่งง
ทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้อะไร
เฮียเคยฟังเพลงโบยัง
งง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 
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวออกแล้วเร็วๆนี้
ยังไม่ได้เล่าไงที่จะเจอคนน่ะ
อ่ะไหนเล่าซิเจอคน
มาไปตลาดกลับมาประมาณ 6:30 ก็ขับผ่าน
อ๋ออันนี้คือเจอแบบถ้าใครไม่ชอบเรื่องลึกลับให้กดข้ามไปเลยนะ
คือขับผ่านแล้วมองไปเอ๊ะทำไมมีผู้ชายนอนอยู่
อ๋อตอนนี้ป่ะ อ๋อรู้แล้วอันนี้ของจริงของจริง
ของจริง ไปหลอกไปหยอกเขา
แล้วเขาพอผ่านปุ๊บแล้วหันไปมองก็ทำไมเขามานอนตรงนี้แล้วก็เลยถอยรถกลับมาดูให้แน่ใจว่านอนทำอะไร
แจ้งอะนะ
อืม
นอนแบบ นิ่งเลยอ่ะ
อืมอืม
แล้วไงต่อ
มาก็เลยสงสัยก็เลยถ่ายรูปถ่ายเสร็จแล้วก็เอามาให้ยามยามมีคนนอนอยู่ตรงนั้นนะยามไปดูหน่อยสิยามก็เลยไปดู
อืม
เสร็จแล้วก็นั่นแหละรถ
อืม
โปรเต็งอะไรมาเขาเสียไง
เป็นคนงานนาน
นานยัง
นานแล้วหลายปีแล้ว
แล้วเป็นคนงานที่แบบว่าเขาอาจจะแบบ
ไม่ก็เป็นคนจีน
อ๋อเหรอ
เหมือนแกอายุเยอะแล้วอ่ะ
รู้ได้ไง
เออ
แล้วลูกเขามาไงลูกเขามาบอกว่าพ่อหายออกจากบ้านอย่างนี้
สรุปแม่เป็นคนเจอคนแรก
เขานั่งร้องไห้มักไม่คิดว่าเป็นคนตายหรอก
อืม
แค่ขับผ่านเฉยๆ
เนี่ยการเป็นคนอย่างเงี้ยดีนะเป็นคนสังเกตแบบช่วยเหลือคนอ่ะถ้าเกิดเขาแบบยังต้องการความช่วยเหลืออย่างเงี้ยแล้วเจอ
เลื่อนรถกลับ
ได้
คนแบบเนี้ย
เอ้ยแม่ถือว่าเป็นคนดีเนาะ
ใช่
ผม
แต่ขาหมูเนี่ยเอาจริงๆนะขาหมูจะกินให้อร่อยต้องราดกับไอ้น้ำซอสเนี่ย
ใช่
น้ำอะไร
แม่ทำเองอันนี้แม่ทำ
น้ำส้ม
อ่ะทำเองเหรอ
เอง ใช่ลองชิมดู
มันมีอะไรที่ซื้อมาบ้างมันมีอะไรที่ซื้อมาบ้างมันมีอะไรที่ซื้อมาบ้าง
<laughs> มันมีอะไรที่ซื้อมาบ้าง
เนี่ย
อย่าบอกนะไอ้ต้มอะไรทำเองหมดเลยอ่ะ และนี่คือลูกอะไร
ไข่ไง
ไข่อะไรอ่ะ
มันเคยมีอะไข่ไข่ไง
ไข่นกกระทา
ไข่อะไรอ่ะ
มันเคยมีอะไข่
ไข่นกกระทา
เราจะไม่เชื่อเลยบาสแต่ว่าไข่
ไหน รู้ป่ะมันมองไปในนี่ตลอดเลยนะไอ้เม็ดขนุนน่ะ
ลูก
โอ๊
เออ
ยโอ๊ย
เออ
จริง
ขนุนบ้านยังเด็กกิน
โอ้ยไข่นกกระทา
ไข่
อ่ะสนุกสนานมากๆแล้วอ่ะ
ใช่
นี่ใบอะไรวะ
อีก 5 วิ
แต่จริงๆถ้าเฮียไปก็อยากจะคุยต่อนะเพราะนานแล้วไม่ได้ถ่ายไงมีความสุขอะ
มันมีความสุขไม่ให้เขาถ่ายวะ
จริงเหรอไม่ให้ถ่ายเพราะว่าแกเหนื่อย
มาไม่ได้หยุดเหมือนกันนะถ้าโบหยุดก็มาก็ไม่ได้หยุดนะ
ไม่น่าเราไปช่องกูที่แบบนี้เลย ไม่ไหวแล้ว บ้ามเสร็จยัง
ไม่บอกให้แกหยุดสักพักนึงเพราะว่าเหนื่ เห็นเหนื่อยไทย
แต่มาก็หิ้วกระเป๋ามาทุกวันนะไม่ได้หยุดนะ
ก็มานอนเนี่ยมานั่งเนี่ยแหละบอกให้หาคนคุยสักคน
อย่าเปิดช่องทางเขาอีกแล้ว
ถามจริงๆถ้าให้มีแฟนมีปะ
ไม่
เฮียเห็นไปหลังบ้านตรงแมวอ่ะทำเป็นเดินไปเลยไม่รู้
พี่สมคิดแป๊บนึงนะคะ
นี่เดินเข้าไปในกรงแมวเลยสักพักเอาขึ้นมาสักพัก
โอ้ยกล้าสาบานไหม
ไอเราก็คิดว่าเต้นเพลงเกรงใจ
กล้าสาบานไหม
ไม่กล้าสาบานแต่เห็นประจำเลยเขา
ชอบพูดแบบเนี้ย
เข้ากรงแมวแล้วหายไปเลยเว้ย
โอ้โห กล้าสาบาน
ใช่ สักพักอย่างนี้เลยเข้ากรงแมว
ไปเก็บขี้แมวอะเนี่ย
คนเราต้องเดินออกต้องเดินฝั่งนี้ใช่ป่ะเดินสวนออกมาอย่างนี้เว้ยแต่เขาถอยหลังออก
กล้าสาบานไหม
อย่างนี้เลยมองอย่างนี้เลยไม่กล้า
กล้าไหมกล้าไหม ไหม
ไม่กล้าเมนูนี้ยังไงลองไปทำตามดูฝีมือแม่มีวิธีทำให้ดูไหม
มีหมดอะ
มีหมด
โอ้โหใจเย็นดิแม่ มาเองตามดูยังไงก็
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณบาสบองบ่อด้วยนะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
คะ
Subscribe ครอบครัวแล้วสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ไปให้เขาปิดตัวเขาไป ไปออกไปเลย
ไป
แม่ก็ไปดิ
สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะจะนั่งไหมเฮีย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาสำหรับวันนี้สวัสดีค่
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีคร
ค่
ะ
ับ
ะ
อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็เมนูนี้
เอ้ยยังนั่งกันหน่อยสักพักหนึ่ง
ลองมา
เฮ้ยข้าวหล่น
เฮ้ย ลองนั่งเงียบๆสักพักหนึ่งปะ
เออ
ว่างมาก